สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับเพราะว่าจะเป็น อ่าทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานครับ นี่พอผมผู้กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การลงแหจับปลานะครับนี่ครับ ยกย่อยกสะดุ้งนะครับ อยู่ทางโซนจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องมื้อนี้ อ่าตอนนี้มาถึง ก็ได้ลงท้ายเลยครับพี่น้อง นะครับปลาอู้พี่น้องไปเบิ่งปุ่นนะครับสะดุ้งใหญ่สะดุ้งใหญ่ นะมีสะดุ้งพื้นเดียวครับมื้อนี้พื้นเดียวดางเดียวนะครับ เป็นยังไงนะครับปุ่นนะครับโอ้มันไปยังเนาะปุ่นโอ้น่าจะเป็นจาระเม็ดนะพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวสวยนะพี่น้องเอาทางพี่ครับพี่น้องบัน เอา นะครับแหแพครับแหแพเรือไอ้โป่งเฮานะครับมื้อนี้เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งมีสองสี่หก ประมาณแปดเก้าคนแหละพี่น้องนะครับแปดเก้าคนนะครับ อ่าบ่เหมานะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับโอ้จาระเม็ดนะพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆนะครับ นี่ครับ ดึงขึ้นนะครับกำลังดึงขึ้นนะครับผม สุดยอดครับสุดยอดนะครับ เป็นบ่อนขึ้นง่ายๆนะจะเป็นพวกปลาจาระเม็ดนะครับปลาสวายนะครับผม ตัวใหญ่ของใหญ่โอ้ข้างหน้าเอาแม่ครับเนี่ยของ <laughs> โอ้ปลาใหญ่ครับมื้อนี้ครับ ปลาตัวใหญ่พี่น้องสุดยอดอีหลี นะครับนะครับจาระเม็ดใส่ประมาณสามถึงห้าโลเลยครับผม นี่ครับป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง เต็มเผาอาญานะครับเดี๋ยวนี้ ครับโอ้โห สุดยอดครับ บ่ผิดหวังครับอ่า ต้องใส่สองคนซอยกันดึงนะพี่น้องเอาไปเบิ่งกันต่อครับผม หามาลุ้นจังหวะนี้พี่น้องเป็นไงนะครับ ปลาไผ่เต็มหนองนะครับตอนนี้ ถือบ่ถือบ่ถือไหมถือปลา โอ้ ไพ่ขึ้นพี่น้องไพ่ขึ้นพี่น้อง ปลายังปลายัง เอามาลุ้นจังหวะนี้พี่น้องมาลุ้นจังหวะนี้เป็นได
มันหลายตัว
อ่านว่าแล้วมันขึ้นอยู่นี่ประจำไหม
ทั้งไม่
สรุปว่าจังไดเหมาเท่าใดกัน
สามพันครับ
คนละสามพันเนาะ
คนเองครับ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นห้าบ่ทั้งหมด
สองหมื่นเอ็ดบ่ถึงสามพันมีจักคน
หกคนมาไหมเนาะครับ
หกคนวะ
หนึ่งสองสาม
เจ็ด
เจ็ดคน
เจ็ดคนนะครับคนละสามพันบาทนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ นะครับเจ็ดคนคนละสามพันครับเป็นสองหมื่นเอ็ดนะครับวันนี้โอ้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งอ่าสองครับ นี่ครับเป็นจาระเม็ดครับจาระเม็ดล้วนๆครับสามสี่ตัวไล่ขึ้นมาครับ นะครับบ้อนขึ้นค่าขนาดแต่ว่าไม่กัดหลายขนาดพี่น้อง นี่ครับ เทิงไม้ครับเทิงไม้ครับ โอ้หนึ่งสองสาม
ขาดเบิด
เหียขาดเบิดแล้ว <laughs> โอ้ไม่พี่น้อง ครับ ถือจัดอยู่ครับถือหลายอยู่บาทนี้ดอกนี้สวยครับ ดูสวยๆงามๆอ๋อมาแล้วครับผมเซียนแบงเซียนแบงเอาขึ้นนะโอ้ถือสวายพร้อม ถือ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะครับจระเม็ดสี่ตัวครับสวายตัวหนึ่งสวายคือบึกบ่แน่ใจน่าจะเป็นบึกหน่อยเนาะฮะ สวายบ่
บึกก็มีมีสิบกว่าตัวใส่ยี่สิบโล
โอ้มีสวาย มีปลาบึกใหญ่อยู่ครับเพิ่นว่า อ่าปลาบึกใหญ่ก็มีพี่น้องเอามาลุ้นกัน อ้าวนี่ครับสะดุ้งก็ถือแล้วครับนี่ครับน่าจะเป็นจระเม็ดนะครับตอนนี้ ถือสองครับนี่บาทสอง บาทสองบาทสองนะครับ สะดุ้งเดียวในหนอง
ลงลง ไปลุกไปแล้วลุกไปแล้วลุกมาแล้ว
นี่ครับถือบาทสองครับพี่น้อง นี่ครับ
อากระซ่ามันเลย
คุณก็ถือพี่น้อง เหียเหียครับเหีย โอ้สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ปลายอมรับว่าหลายครับนี่ ตามที่เบิ้งเนี่ยบางคนเนี่ยสิคุ้มค่าบัตรไปแล้วนี่ <laughs> พี่น้องเบิ้งเอาครับพี่น้อง พี่น้องต้องได้ดึงสองแล้วพี่น้อง เอา ไหนครับ ต้องได้ดึงสองแล้วครับพี่น้อง
ฟังฟังเลยเอามากลางมาดิ
เอาครับผมโอ้ยขึ้นจัดดีครับปลามื้อนี้นะครับปลาขึ้นจัดดีครับเต็มหนองเลยครับ ครับ เนี่ยนี่ก็ต้องลากสองนะครับมันมันบ่ได้ก็น่าสิลากกับฟังบ่คือจังใดนะครับผม มันเป็นปลายังไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับ น่าสิเป็นปลาบึกบ่ นะครับถือปลาบึกนะครับ ปลาบึกแล้วกับปลายังอีกนะครับ ครับลากขึ้นไปอยู่ ปลาบึกปลาจาระเม็ดปลายังนะครับส่วนมากที่เห็นนี่ขึ้นมาตอนนี้คือสวายมีบึกสวายแล้วก็มีจาระเม็ดนะพี่น้อง นี่ครับ เต็มเผาอย่างแล้วครับพี่น้อง นะครับคุณนะพี่น้องเห็นบ่ปลาตัวบาทนี่ไหมครับ สุดยอดแล้วครับ อู้ย ขาวอากลากเต็มเผาแล้วครับผม
กินก็ได้แล้วมันข้านไงเนี่ย ไม่
นะครับถือนะครับผม
อ้าวคือบ้านพี่ล่ะ เอารถ
ถือแล้วพี่น้อง เอาลากขึ้นไปเรียบร้อยครับ นะครับผม ไม่รู้ว่าปลายังนะครับนายถือหลายตัวอยู่ <laughs> โอ้พี่น้องคุณนะครับ สุดยอดครับสุดยอดโอ้บาทนี้ครับถือคักคือกัน
ไม่ไม่ยังวะ
ไม่ก็เอารถ <laughs> มันขึ้นจัดพวดเอาเลย
วานปุ๊บแล้วผมซอยมุดเลย
นะพี่น้องโอ้สุดยอดครับบาทหนึ่งนะครับบาทแต่ละบาทนะครับถือ ถือหลายนะครับผม บาทละเกือบยี่สิบโลได้ครับ นี่ครับ ถือแล้วครับพี่น้องถืออีกแล้วสะดุ้งนะครับ นี่ครับ เอ้ย หูหลุมเลยพี่น้อง ปลาอย่างน้อนี่ <laughs> เอาไปอย่างก็ยืนได้ กระหูครับกระหูใหญ่ว่าสั้นพี่น้อง เบิ่งครับเพิ่นว่าเป็นปลากระหูใหญ่ครับ <laughs> ปลาตัวพี่น้องกระหูตัวนี้ไหม นี่ครับ ปลาตัวกระหูใหญ่พี่น้อง ใส่ใหญ่ดี สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับ โอ้ย ตัวสวยตัวงามครับนี่ ถือกระหูใหญ่โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องกระหูใหญ่พี่น้อง สุดยอดสุดยอด ครับจระเข้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าเอาไปกันต่อครับ
ชีวิตชีวิต
ไปเบิ่งแหครับแหปืนพุ่นครับพี่น้องเป็นปลาหยัง นี่ครับ ปลาหยังครับ เอา เอาลุ้นกันครับจังหวะนี้เป็นยังไง เรียบร้อยครับ
เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่
นะครับ ถือหลายตัวอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ
อย่าปลดอย่าปลดเบ็ด
นะครับถือจระเม็ดนะครับแล้วก็ปลาสวายนะครับผม เอาสะดุ้งครับมาเบิ่งสะดุ้งต่อครับผม อ่านี่ครับถือจระเม็ดอีกแล้วนะครับผม เป็นปลาจระเม็ดนะครับใส่ประมาณสี่ห้าโลได้ครับ นะครับ โอ้สุดยอดครับมื้อนี้ปลาครับแหกระถือครับพี่น้องบุญ ถัดไปนะครับดินตามตามนี่ก็คือแหนะครับ นี่ครับ แหกระถือครับ คุณนะครับผมเอาเอาเอา อยู่ปะ
ครับเนี่ย
เอามาดึงไหม
ครับคุณนะครับผม หัวเปิ้นขึ้นครับพี่น้อง
ดึงไว้ดึงไว้ ไปไปมือก่อนไปมือก่อน
หามาลุ้นเส้นเวียดเมื่อกี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับผมถือเหลือจากตัว นะครับเอา นี่ครับ ใส่ปลา โอ้ถือปลากดพร้อม อ่าคุณนะครับปลากดนะครับปลากดใส่สวยๆนะครับ ถือสวายตัวหนึ่งนะครับนวลจันทร์ตัวหนึ่ง จาระเม็ดตัวหนึ่งครับ <laughs> สุดยอดครับพี่น้องมันจะตัวใหญ่นะครับ
ไปไปไป
ไปเฝ้าบ้าน
ตัวหามันตัวใหม่มันบอกมาเลย
พี่น้องมาลุ้นกันครับจังหวะนี้จะเป็นยังไง
หามันมีใหม่
นะครับน่าจะถือหลายตัวนะครับผม นี่ครับขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งครับ จาระเม็ดนะครับจาระเม็ดใหญ่
ไปตุ้มตีนมันมาเวียด
นะครับ
ตามตุ้มตีนมา
ไผ่นี่เต็มแหเลยครับผมบาทนี้ถือคักนะครับ
ดึงไปดึงไปดึงดึง
เอาดึงขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ปล่อยเฝ้าไว้ไฟ
เอาเอา บาทนี้สิถือจักตัวจักบาท นะครับ
ลุงลุงมาดึงป่าไหลป่าไหลแบ่งดึงช่วยลุง
เอาตอนนี้ได้ลงลงไปซอยกันแล้วครับ
ว่าเถือกดึงเลยดึงเลย
เอาครับผม
ย่าไปเลยย่าไปเลยย่าไปเลย
ต้องได้ดึงซอยกันแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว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 
ตุ้มตีนมันมาตุ้มตีนมัน
เนี่ยงาไฟงานึง
บ่ยกมาได้ป่าเป็นร้อยพุ่นอยู่เนี่ย
คุณนะโอ้ย
ไว้เป็นร้อยโลมาเตะกูโลดนะบ้างเนี่ย
เอาเอาพี่น้องมาเบิ่ง
ร้อยโลมาเตะกูโลดนะ
ไปเก็บของกลับบ้านได้แล้ว
ผ่านรถผ่านรถ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ดึงมาเลย
เดี๋ยวจะเฝ้า เชื่อได้ไหมเว้ย เว้ย
ปวดผ้าจะโคกไม่ปวดอยู่เนี่ย
ปลาตัวใหญ่ก็ห้อยมันขาดออกมา
โยนขึ้นจับ
เอาหนึ่งสองสาม อีกแล้ว
เอาอันนั้นก็ยังจะอันนั้น
มา
ปาดบาทนี้พี่น้อง ถือกักถือเนี้ยนะครับ โมต่ำก็สี่สิบโลห้าสิบโลได้ครับ บาทนี้ นี่ครับ เต็มบ้านยะ
จับเกี่ยวแม่
เอาไปเบิ่งกันต่อครับ นี่ครับหยุดจังหวะเหียนี่ครับพี่น้อง เห็นได้ครับ นะครับโอ้ถือคักคือกันครับผม
ควันเงี้ยแล้วอยู่
นะครับ
ไม่มันกองมันกัดดอกดึงขึ้นมาเมื่อกี้
เจ้านั่นได้ไร
เอาเห็นหัวแล้วพี่น้อง เห็นหัวแล้วครับเห็นหัวแล้ว <laughs> เอานะครับถือคือกันครับพี่น้อง นะครับเต็มเหียใหญ่คือกัน
เกาะกลางอยู่นี้มันจะเป็นสันคู่ไปหัน
โอ้ยกองเข่าไหม
เอาเดี๋ยวพา ไปเบิ้งครับไปเบิ้งไกลๆนะครับผม บาทละก็ต่ำก็สิบยี่สิบโลแล้วครับนะครับเป็นถือผมนะครับเสี้ยนวิทย์ เอาอีกแล้ว นี่ครับ
ไปหาคนเดิน
นี่ครับ เอาเอานะครับผม ลุ้นกันครับเหลือจักตัวนะครับมีจักตัวในแห นะครับ อู้หนึ่งสองสามสี่ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ <laughs> ทั้งไม้ทั้งปลาครับ นะครับมันดึงเมื่อคืนเนี่ยมันหนักนะครับแต่ปลานี่ก็บ่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบโลแล้วพี่น้อง นะครับ ดึงดูตัวดึงก็เมื่อยแต่บาดตัวนี้ คน นะครับ คุณนะพี่น้องคุณนะครับ ถือกักถือแง่ครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วครับนี่เห็นห้าหกเจ็ด สุดยอดครับพี่น้อง ถือคักถือแง่ครับดึงเมื่อคืนนะครับ ครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> แต่ละบาท ถือกันสนั่นเลยครับ หามารุ่นจังหวะแหบ จังหวะนี้ครับพี่น้องเป็นจังได นะครับ จากที่เบิ่งโดยสายตานะครับตอนนี้ก็น่าสิคุ้มกันสุขุสุขคนนะครับพี่น้องบัตร สามพัน บาทนะครับ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดนะครับเจ็ดคนเจ็ดแหนะครับแล้วก็มีสะดุ้งนะครับร่วมกันเป็นเจ็ด อ่า มื้อนี้ก็ตกราคาเหมาแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ได้ประมาณถึงร้อยโลไปครับ นะ
คือว่า ว่างหาร้อยสิได้แล้ว
ห้าร้อยโล ไม่พี่น้อง
สี่ถังเต็ม
สี่ถังตี
เต็มวัดสี่ถังเลย จะได้เอาขึ้นเรือจะได้เอาขึ้นเรือ
ป๊าด แหเดียวคือสองแหสองบาทถึงบาทเดียวสองบาท หกพันได้ประมาณห้าร้อยโลแล้วพี่น้องคุณว่า ป๊าดตัว
แอดแอด
เทียแล้วนี่มันจะไม่ได้เป็นตันหมดหรอฮะ
วันนี้ออก
<laughs> เอาสิเหลือจากตัวครับพี่น้องมาลุ้นกันนะครับนี่ครับเห็นหัวขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยโดดออกตัวหนึ่งแล้ว ห้วย โมเมนออกเผาบ่ เผาเงื่องบ่
เข้าโบอยูนะมันออกมาใหม่เดี๋ยวนี้
โอ้ทางหนึ่งของเนาะ
ออกมาใหม่
ออกไปตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้นี่
โอ้นิ่มต้น
โอ้ปลานิ่นงามเนาะ อันนี้โอ้ยเผามันอยู่ทางเทิงพี่เนาะ เอาก็สิเหลืออยู่ดอก
โอ้ย
โอ้ยขาดเป็นขาดตัวนี้เหีย ขนาดพี่อีพี่อี
เที่ยงพื้นดินเลย
แมง เอามาเบิ่งกันครับขนาดเผาเงื้องเผาอันนี้นะครับพี่น้องเทิงเหียขาดกระพองกันพี่น้องมาลุ้นกันครับพี่น้องเป็นไง เอานี่ครับ สองบัตรได้มาแล้วประมาณห้าร้อยโลเพิ่นว่า นี่ครับ ร้อยที่หกครับกำลังบืนใส่นี่ นี่ครับผม ป้าดตัวโสอนปลาครับพี่น้อง ครับบัตรสามพันบาทนะครับผม โอ้สุดยอดครับนี่ครับ เป็นสวายครับสวายจระเม็ดปลานิ่นนะครับปลายี่สกไงครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ต้องได้ซอยกันดึงแล้วครับพี่พ่อเฮา <laughs> นี่ครับผมเอาบึดจึงบึดเอาเอาบึดเอาอึดเอาหนึ่งสองเอาอึดอือเอาขึ้นครับเอาหนึ่งสองเอ้ยอือนี่ครับนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยผมลงมาสวรรค์ปลาที่นอกบัตรทีนี้ สุดยอดครับพี่น้องนี่ครับ สองสี่หกแปดสิบประมาณสิบห้าตัวได้ครับเดี๋ยวนี้นะครับ สิบห้าตัวตัวละ สามโลกับห้าสิบโลแล้วพี่น้องนะครับเกือบห้าสิบโลแล้วครับ บาทละห้าสิบโลครับสองบาทกันร้อยโล
เอานั่นก่อนเอามันขาดเอานี่ก่อนจระเม็ดออกก่อน
นะครับ
ขาด
อ๋อนั่นมา
จระเม็ดมากัดดิ
นี่
โอ้จระเม็ดตัวนี้ใส่ง่ายใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่งามนะครับเนี่ยเพิ่นว่าได้ประมาณห้าร้อยโลเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับอยู่ในถังนี่ครับบัตรสามพันบาทสอง สองผืน
อันนี้หกพันจ้ะหกพัน
ครับสองสองด่างเป็นหกพันพี่น้องนะครับเพิ่นว่าได้ประมาณห้าร้อยโลแล้วครับนี่ครับ นะครับสี่ถังนะครับตอนนี้เมื่อกี้เอาขึ้นมากับประมาณห้าสิบโลได้แล้วพี่น้อง นี่ครับถือคักถือเนี่ยครับนี่ครับอีกด่างหนึ่งนะครับเพิ่นมานำกันสอง
เอานั่นนั่นกันรถหกล้อ
สอง อ่าเอารถหกล้อมาขนครับพี่น้องมานี่ <laughs> เอาหกล้อมานะครับทีมงานทางอำเภอเพ็ญมาครับ
หกล้อ หางหางแมนค่ะ
โอ้ยครับผม
อันนี้มาพี่
โอ้ยปุ่นนะครับผม สุดยอดครับปลาครับสวายใส่ยังมากครับหกเจ็ดโลได้ครับผม เอามาลุ้นกันต่อครับผมเป็นไดนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงครับเพิ่นได้ปลาย่างหน่อยกับ ผู้บ่ได้อีหลีก็น่าสิสองร้อยโลครับตอนนี้นะครับ ได้กันเนี่ยสุขุสุขคนครับสามร้อยอัพส่วนมากจะขึ้นสามร้อยกว่าโลได้แล้วพี่น้องนี่ครับ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเด้อนะครับผ่านไปสองชั่วโมงก็ยังถือคือเก่านะครับนี่ครับบาทสามบาทสี่ครับตัวสวยครับ ทะลุสองร้อยโลเบิดสุขุสุคนแล้วครับตอนนี้นะครับบางคนมันมาเนี่ยครับทางอำเภอเพ็ญนะครับสองผืนเป็นได้ประมาณเจ็ดร้อยโลครับพี่น้อง สองผืนราคาหกพันบาทนะครับได้ประมาณเจ็ดร้อยโลแล้วนะครับ นี่ครับ บัตรราคาสามพันบาทนะครับผมเอามาเบิ่งรุ่นครับเสี้ยนทางอำเภอหน้าแก่ครับผม ทางหน้าแก่เป็นไงครับนี่ได้สองร้อยอัพเพื่อนนะครับ ตอนนี้ ได้มาแล้วสองร้อยอัพนะครับ บาทนี้จะเป็นจั่งใดพี่น้องมาลุ้นกันนะครับเบิ่งเบิ่งเหอะเบิ่งไม้นะครับ ไม้หลายๆนะครับแต่ว่าปลาก็ยังถือเขานะครับพี่น้อง นี่ครับ ถือไม้บักหลายนะครับแต่ว่าปลานี่ก็ยังถือคือเก่านะครับเต็มแหนะครับ โอ้สุดยอดครับหนองนี่เป็นหนองสุดคุ้มแห่งปีครับ นะครับทีมงานไทยอีสานนะครับมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้นะครับ ตั้งเบิดมีอยู่เจ็ด เจ็ดแหนะครับเจ็ดแหร่วมสะดุ้งพร้อมนะครับ บัตรราคา สามพัน บาทนะครับ ให้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง รับประกันปลาเพิ่นว่าอยู่นี่บ่ต่ำกว่าสองตันนะครับตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยครับตันกว่าสองตันเนี่ยน่าจะถึงแล้วพี่น้องเอาสะดุ้งครับสะดุ้งปลาบ่อนครับบ่อนใส่สะดุ้งนะครับมาลุ้นกันถือบ่อยู่บ่นะครับ นะครับทางเจ หลายครับเจบุญหลายนะครับมื้อนี้ทีมงานสะดุ้งมาผู้เดียวครับ ทีมงานทางอุดรธานีของเฮามื้อนี้ครับมาหลายครับ นะครับถือคือเก่าครับ เป็นปลาน่าจะเป็นปลาสวายครับสวายใส่ประมาณสามถึงสิบโลนะครับที่เห็นขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับถือครับนะครับผม ครับส่วนมากเป็นจาระเม็ดครับจาระเม็ดแล้วก็สวายนะครับผมที่ถือ อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งสรุปผลงานกันครับพี่น้อง ครับสรุปผลงานนะครับนี่ครับของ เส้นวิทย์นะครับ ในตะเข่งแล้วก็ในถังนะครับถังสองร้อยลิตรนะครับเต็มเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ยุยุใส่เอียวครับทางใดอีกมีบ่
คุณอยู่กับสร้างคิดแดงๆใจต้นเผาเลย
โอ้กระสังแดงอีกทั้งต้นพร้าวนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เต็มถังสองร้อยลิตรแล้วก็อยู่ใน กระชังสีแดงๆครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ครับตอนนี้บ่ต่ำกว่าสองร้อยโลนะครับแต่ละคนนะครับสองร้อยสามร้อยโลนะครับเนี่ยเพิ่นก็ยังว่านกันอยู่นะครับเพิ่น ยังว่านกันอยู่พี่น้อง นี่ครับยังว่านกันอยู่พุ่นปลาก็ยังถือกันอยู่นะครับผมนี่ครับ ปลาก็ยังถือกันอยู่ ครับได้พูดแล้วประมาณอย่างต่ำตอนนี้สองร้อยโลนี่ชัวร์ๆนะครับผม บางคนนี่สี่ร้อยนะครับ <laughs> ผู้มานี่น่าจะถึงสี่ร้อยโลได้ครับ อ่าสองร้อยสามร้อยโลนี่ถึงแน่นอนนะพี่น้องนี่ครับกำลัง อันนี้กันอยู่นะครับนี่ครับยังถือกันอยู่คือเก่านะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานทางปุ่นนะครับทางอำเภอเพ็ญนะครับเส้นอำเภอเพ็ญเป็นไงครับมาตามไปครับผม เนี่ยครับสรุปผลงานนะครับทางอำเภอเพ็ญครับสองบัตร หกพันบาท ครับ นี่ครับผ่านไปยังบ่ทันถึงสองชั่วโมงครับนี่ครับ สามถังเราไปเบิ้งทั้งรถพี่น้อง ไปเบิ้งทั้งรถน้ำ ทั้งรถอีกนะครับ อึ๊บสองบัตรนะครับหกพันบาทที่พอว่าประมาณได้ประมาณเจ็ดร้อยโลแล้วพี่น้องนี่ครับ บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างบ่ได้เว้าโพดเว้าโพนะพี่น้อง เบิ่งปลานะครับผม นี่ครับ ใส่ปลาสุดยอดเลยครับผมนี่ครับเต็มกระบะเรือนะครับ นะครับผมว่าได้ประมาณเจ็ดร้อยโลนะครับประมาณตอนนี้นะครับ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะครับบัตร สองคนครับสามพันนะครับบวกกันเป็นหกพันครับ ได้ปลาประมาณเจ็ดร้อยโลพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับปลาไม่ได้ ปลาราคาดีๆนะพี่น้องนะครับ จาระเม็ดนะครับปลาจาระเม็ดปลาสวายแล้วก็ปลากระโหใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับเอาหกโลมาใส่นะครับวันนี้นี่ครับ อันนี้คือสองบัตรนะครับผม สองบัตรนะครับคุณนะครับ ถือครับถือเนียนะครับนี่สุดยอดครับ ครับเต็มสอบอยู่ ทั้งอยู่ในสอบทั้งอยู่อันนี้แหละครับพี่น้อง ครับทีมงานทั้ง หน้าแก่น้องแก่เนาะ น้องแก่นะครับผมนี่ครับ หมานครับสองสามร้อยโลได้แล้วครับผม ครับสองของเซียนวิทย์อีกกระช่างหนึ่งนะครับ อยู่ทึ่งรถในถังสองร้อยลิตรเต็มนะครับแล้วก็ใน เอ่อ ใน ตะเข่งอีกครับนี่ครับ โอ้ ดึงมือขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> พูดนะครับกระช่างมันยาวไปพูนนะครับ อยู่นี่ก็จะโอ้หลายนะครับจระเม็ดมิตรใส่สวยๆงามๆนะครับผมมันดึงบ่ขึ้นนะครับ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ การลงแหจับปลาวันนี้ครับยกย่อนะครับยกย่อยกสะดุ้งนะครับ จากเซียน ทางอุดรนะครับแล้วก็ทางหนองแกนะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับทั้งเบิด เจ็ดนะครับเจ็ดแพเจ็ดแหเจ็ดสะดุ้งนะครับร่วมกันแล้วนะครับ บัตรราคา สามพัน บาทนะครับอยู่ทาง บิ๊กของเย็นครับมื้อนี้อำเภอเมืองจังหวัด หนองบัวลำภูครับมื้อนี้บัตร สามพัน บาทนะครับเฉลี่ยแล้ว อ่าสองร้อยกิโลเบิดสุขูสุคนนะพี่น้องอย่างหน่อยก็คือสองร้อยโลได้แน่นอนนะครับผมมื้อนี้ นี่ครับผมสุดยอดนะครับถือว่าน้องคุ้มค่าแห่งปีนะครับ นี่ครับ เอ่ออีพอเฮาอีพอเจ้าของบ้านว่าพ่อนะครับผม อีพอเฮานะครับทางบิ๊กห้องเย็นนะครับสุดยอดครับปล่อยปลามาอีพอว่าประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ปล่อยไว้นะครับผมโอ้สุดยอดนะครับ เพิ่นปล่อยปลาได้ดีนะครับปลายังอยู่หลายนะครับยังมีหลายนะครับผม อ่ะนี่ครับผม อ่าช่วงสุดท้ายนะครับผม บรรยากาศนะครับ อ่าไปเข้ามาแล้วก็ อ่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับช่องไทยอีสานนะครับมื้อนี้พี่เสด็จลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ